สิ่งที่พวกเราต้องทำนะคือศีลสมาธิปัญญา นี่ก็มีการมาสอนอีกแล้วว่าศีลรักษาไม่ได้ก็ไม่ต้องรักษาโอ้มันไปหนักทุกทีทุกทีนะ อย่าไปเชื่อ ศีลต้องรักษา ถ้าศีลของเราเสียนะมันเสียไปหมดนะทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อต้นเดือนมกราก็มีคนสอนธรรมะคนหนึ่งเข้าไปหาหลวงพ่อ หลวงพ่อบอกว่าจะสอนธรรมะถ้าสอนได้ถูกต้องก็อนุโมทนานะ แต่เราสอน ต้องถูกต้อง ถ้าสอนผิดต้องแก้ ถ้าไม่แก้บาปหนักนะ ถ่ายทอดสิ่งที่ผิดไป เขาบอกว่าเนี่ยเขากำลังถูกฟ้องถูกอะไรเยอะแยะบอกไปกลัวทำไม ถ้าเรามีศีลที่ดีมีธรรมที่ดีนะ ศีลน่ารักษาเรา หลวงพ่อยกตัวอย่างตัวเองให้เขาฟังนะ เมื่อปี53นะถูกโจมตีเยอะแยะเลย บอกทำไมหลวงพ่อไม่เป็นไรเลย เพราะศีลรักษาเรา เนี่ยบอกเขาว่าศีลต้องรักษาถ้าไม่รักษาศีลนะ เอาตัวไม่รอดหรอก แล้วพระถ้าไม่รักษาศีลนะสุดท้ายก็วิบัติ พวกเราจะภาวนา ต้องตั้งใจรักษาศีลไว้ให้ดีคนอื่นเขาไม่รักษาก็เรื่องของเขา แต่เรารักษาไว้5 ข้อพอแล้ว สำหรับฆราวาส ศีล5จำได้ไหม ใครจำไม่ได้ยกมือ ซื่อตรงหน่อยมีไหม ไม่มี อนุโมทนานะ แล้วใครทำได้บ้าง ทำได้ครบ5 ข้อมีไหมยกมือให้หลวงพ่อดูหน่อย มีประพลายอนุโมทนาใครได้4 ข้อ ข้อมุสาหล่น โอ้นี่ชักเยอะแล้ว ไอ้ข้อ ฆ่าสัตว์นี่ยังพอฆ่านะฆ่ามนุษย์งูไม่ค่อยมี ถ้าเรามีศีล5 ข้อนะ มันก็เต็มมันก็อิ่มอะ ถ้าศีลเราแบ่งไปข้อหนึ่งก็ยังดีเหลือ4 ข้อ ถ้ารักษา ให้ดีนะรักษา ข้อ5ไว้นะรักษาให้ดี ข้อ5มันเป็นตัวบ่อนทำลายสติ ให้กินเหล้าเมายาเสพติดอะไรพวกนี้ ถ้าสติไม่ดีนั่นก็ทำผิดศีลได้อีก4 ข้อนะ